ดีใจล้นแล้วไปเล่นอยู่ใส่ละคนก่อนคนแห่ ดีใจล้นแล้วไปเล่นอยู่ใส่ละคนก่อนคนแห่ กล้าเขาบูมมาแท้เต้นแต่ได้ขาม สาวคำเราเขาพาหมู่มาสอย บ่าวลำพาหมู่มาสอย ในเล่นจอยอยู่แฟน หมู่เขามาลงก่อน หมู่เขามาลง
ขอเสียงคนมักเริ่มติด โอ้ย คำนางเบิดคักแล้วบ่ยังเดี๋ยวก็กำไปบ่ได้สักคำ หนีจอยไปชาย เฮ็ดคักหายบ่คักหาย คักคักคักหาย อ้ายยังเข้ามา มาฟังลำนำกันด้วยมันละจอย เป็นห้อยแป้วในใจใครป่วย จังเป็นสวย จังเป็นสวยสวยแต่รอดใจอีหลีคำสั่งเช้า ทำลายรักเรา คนยอมคนยอมรู้ตอนกันเลย มันก็เป็นคนคนเฉย ไม่เคยใจกันสักที และมีเมื่อหน้ามาให้มันตาม
โอ้ย พี่น้อง เชียร์ทหารจะมาคักแท้ ยาวพี่น้อง สาวเชียร์ทหารจะมากระเดกกระดอพี่น้อง ม่วนๆ หลาย
ไปเฉยๆ กลับเถิดนาไม่ว่าอะไรมันเคย ถูกคนเยอะใจหดหู่ หูตามือโต เที่ยวอะไรเสียใจน้อง เราฟังกันอีกคืนมาดีกันกลับว่าเลยนะ
ยาวพี่น้อง ยาว โอ้ สมัยแอวดีกระดอแท้เนาะ เชียร์ทหาร เชียร์ทหาร พี่น้องอยู่ฝั่งไทย พี่น้องชาวไทยเฮา โอ้ เป็นคือในโทรศัพท์เลย เฮาเห็น เคยเห็นเลยเนาะ ม่วนม่วนม่วนพี่น้อง พี่น้องชาวไทยเฮาเห็นแล้ว ກອງເຊຍທະຫານບໍ່ໄດ້ຂອງງ່າຍພີ່ນ້ອງ. ຍາວອີ່ຫຼ້າຍາວ ໂອ້ ແອວດີແທ້ສາວໄທນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຍາວໆ ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຊຍໜ້າຮ້ານສະມາຄັກແທ້. ໂອ້ຍ ສະມາງາມ.
วันนี้แฟนเราคนแรก คนแรกเตือนใจสมมุติหัวใจแทบหยุด ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งใต้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย นอนาง นอนาง มาเล่นวันน้อง วันน้องกินดอกวันไผ่ ลืมวันน้องกิນดອກວັນໄຜ່ ມີຮັກໃຈບໍ່ໄດ້ຊອກຫາທາງມອງ ແຍກພີ່ນ້ອງກະລົງຕາມເຂົາເດີນໄປຫາທາງເມືອງໄປຫາຄົນທີ່ລັກ ທາງກໍອາຍກໍຢືນຊອງກະບັງ ທາງກໍອາຍກໍຢືນຊອງກະບັງ ສຽງກະດັງກະດັງເຂົານັ້ນແນ່ມາ ຍາມມື້ເຊົ້າອາຈານເທດເຈົ້າທີ່ບໍ່ມີດີແທ້ຄົງບໍ່ຄົງຈະບັງ ຍາມໃດນັ້ນເວທີທີ່ຖືກຄົນມາບາດແນ່ນາ ໝົດທາງໝົດສິ້ນທຸກຢ່າງ ໄດ້ເປີດໜ້າຕ່າງ ຈ້ອງດູແສງໄຟ ຕອນຄ່ຳຜູ້ຄົນຫຼັບໄຫຼ ຢາກເຫັນແສງໄຟ ດວງຕາເທີ ສີຄຣີມຜິວທີ່ວ່ານ້ອງໃສ່ ຢາກເປັນແມ່ນມາໄປເຫັນເຂົາ
ຍາວໆ ສະບາຍຈັງເລີຍເນາະ ເຊຍໜ້າຮ້ານ ເຮີ້ຍ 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 ເຊຍໜ້າຮ້ານ ເຊຍໜ້າຮ້ານ ພີ່ນ້ອງ ໜ້າຮ້ານ ມາເຊຍ ເຮັດ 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 ສາວລຳ ເອີຍ ສາວສະກຶນເໜືອເຮັດ.
ຍາມໃດໃຈຫຳຫອມ ເຫັນລຳຕະຄອງ ມອງດ້ວຍໃຈມອງຫາ ເຄີຍແວະຈອດທຸກຄັ້ງຍາມທີ່ຜ່ານມາ ແຫງນເບິ່ງຟ້າຢູ່ລິມເຂື່ອນສະເທືອນໃຈ ມອງພາບຖ່າຍຍາມໃດໃຈມັນເສົ້າ ໂອ້ ນໍເຮົານ້ຳຕາມາຕົກໃນ ຄົງບໍ່ອາດລົບເລືອນໄປຈາກຫົວໃຈ ນ້ອງຍັງຈຳໄດ້ໃນວັນທີ່ອ້າຍບອກລາ ສິ້ນທັນວາໝອກໜາຄລົມໜາວ ໄປນັ່ງກິນຂ້າວ
ຍາວໆ ພີ່ນ້ອງ
ເດີມທຸກຄາວ ຊົມວິວລິມເຂື່ອນ ພາບຍັງຄອຍເຕືອນທີ່ຕາ ນັ່ງເມີມອງຟ້າ ຄິດເຫັນແຕ່ດາວລຳ ສອດຕາມາມ່ວນກວ່າໝູ່ແທ້ເນາະ ສອດຕາ ສອດຕາ ຈະກຳຫຍັງນໍມາສວດ ຈະກຳຫຍັງນໍມາສວດ ມາວັດໃຫ້ຄິດຮອດແຟນເກົ່າ ພາບຂອງເຮົາຍັງຊຶມໃຈ ເມື່ອມອງໄປແລ້ວຫົວໃຈງອ ຄົງຕານອນລະເມົາລະພັນ ລະເມົາລະພັນ ນະຄອນຢູ່ ລະເມີເອີ້ນແຕ່ໃຈ ເຈັບແຄ່ໄຫນໃນວັນທີ່ອ້າຍບອກລາ ທີ່ນັ້ນມານີ້ບໍ່ສິ່ງທີ່ມອບໃຫ້ ເລືອດເຢັນ ອ້າຍເຫັນເປັນພຽງແຄ່ເງົາ ມັນ
ພີ່ນ້ອງ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ເຊຍໜ້າຮ້ານຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມ່ວນຫຼາຍ ມ່ວນຫຼາຍ. ເຊຍໜ້າຮ້ານພີ່ນ້ອງ ເຊຍໜ້າຮ້ານມາເດີ.
มาแล้วมากมาย แต่มองเห็นตาพี่ชายก็ต้องสบายก็บ่สิมันดังมันสิมันต้องใจ อะไรใหญ่ที่เมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับจากมาเห็นสายตาวิ่งบอน คิดมากก็นวลใจอาวรณ์ฝันไป แล้วก็แล้วเห็นสายตา มีมอละน้องอยู่นี่นำ มีมอละน้องอยู่นี่นำ ฟังเสียงจะคำบอกว่าฮักน้อง กินบ่เป็นเห็นสายตาพาใจรักใคร ภาษาหัวใจ สายตา บอก
ເຮັດເປັນເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊຍນອາຫານ ຈັ່ງແມ່ນເພິ່ນມ່ວນ. ເຊຍນອາຫານພີ່ນ້ອງ ເຊຍນອາຫານໝໍລຳເດີ ມ່ວນໆ ມ່ວນໆ ຈວດໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເຮັດຄັກອີ່ຫຼີ ມີແຕ່ຜູ້ແອວດີໆ ພີ່ນ້ອງ ສຸດຄຸ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊື້ບັດ 120 ບາດ ເອົາຊ້ຳ 2,000 ບາດໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈວດໆ ໄປເລີຍ. ໂອ້ຍ ມາຂະໜາດ ມ່ວນໆ ຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ສະມາເຮັດຄັກແທ້ພີ່ນ້ອງ ເຊຍນາຮ້ານຄັກແທ້ໆ FC ລຳເພີນໜຽວແໜ້ນພີ່ນ້ອງ.
เท่าที่พวกเราทำได้นะคะ พรุ่งนี้เรามาดูกันแล้วกันว่าจะอะไรยังไงบ้างเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กลับบ้านเดินทางสวัสดิภาพกันสุขุสุขคนเด้เอาไว้ซ้ำในก่อน
ครับ
นะคะ
อย่าลืมมืออื่นนะครับ ทุ่ม 1 ทุ่มหมดบ่ครับ
ใช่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 พรุ่งนี้เจอกันร้านค้าก็สิอยู่หม่องเก่าบ่ไปใส่สังกะสีเขาก็สิอยู่หม่องเก่าแต่เฮาสิเก็บ หรือขอความอนุเคราะห์หรือขอให้สนับสนุนจากพี่น้องตัวใดเดี๋ยวพี่น้องติดตามทางเพจหรือทางเฟซหรือทางน้องๆที่ช่วยๆกันแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิขอกันซ้ำขอใดนั่นล่ะกับพี่กับน้องสุขุสุคนเห็นใจเห็นใจพี่น้องมื้อนี้เฮากะเฮ็ดทุกอย่างให้พี่น้องเฮาเพื่อให้มีความสุข เพื่อให้มีบ่มีแนวคาใจเนาะพรุ่งนี้เราเจอกันจริง ๆ ตามสัญญาผู้ใดบ่มาผู้นั้นเป็นหนอน ผู้ใดบ่มาก็แสดงว่าผู้นั้นย่านย่านให้เฮียนจมให้ <laughs>
อ๋อ
สามก่อนสุดท้ายซะเนาะสามก่อนสุดท้ายโอ้เนาะเอา
นะให้พี่น้อง
แต่ว่ามืออื่นให้มาเด้มืออื่นล่ำให้ฟังแล้วมืออื่นบ่เห็นหน้าบ่ได้ได้สิเบิ่งไว้เลยจำหน้าไว้
อย่าป๋ากันเด้อย่าป๋ากันเด้มืออื่นต้องมาเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลาย
มากับผลงานเมียแท็กซี่
ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ
เมียแท็กซี่
ເພິ່ນຄັກແນ່ເດີ
เอาไม่รักอย่ามองเลยเนาะ
ເຂດລຳເພີນ
แฟนคลับตัวจริงเนี่ยดิแฟนคลับ
ຕົກ ກະ
ไม่รักอย่ามอง
ภาษาเนาะเป็นสองก่อนซะเอาละเพิ่นเต้เสด็จใช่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 จวดอาจารย์จวดอาจารย์จวด
เอาลำเพื่อนเตเสด็จ
เดินเดินมาเดินเดินมาได้เวลาเลิกงานกลับบ้านผ่านหน้าห้องอาหารพัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำไม่นึกเจ็ดไปให้ไม่นึกเจ็ดไปออกรถหาเงินรถไฟเหตุไฉนมานอกใจของเมียกินไปเหล่าพาสาวมาแซวกินไปเหล่าพาสาวมาแซวออกคนใดกินเดียวคนอื่นก็มีขับแท็กซี่บอกทางเอานั่งคนโดยสารสาวๆนั่งออกไปทีเดี๋ยวทางหน้ามาแวะอยู่เห็นที่ตัวก็ได้เอาเงินพี่เรียกแท็กซี่มันเอาใจแม่ก็พอแฝงก็แฝงกันพี่คนเดียวเดี๋ยวทางหน้าตำตาไม่ทันหูนั่งข้างๆไว้สา
ເຮັດພີ່ນ້ອງ ເຮັດເຊຍອາຫານ ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. ໂອ້ FC ເພັດລຳເພີນຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.